ตู้ขายคูปองร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขายคูปองร้านเน็ตอย่างเดียวครับ ตู้เราสามารถเติมเงินมือถือขายบัตรเงินสด พวกบัตรทรูอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับ ผมจะมาทดลองซื้อบัตรนะครับ ซื้อบัตรสิบบาท กดสิบโปรแกรมก็จะบอกให้ใส่เงิน ใส่เงินไปครบ เครื่องปริ้นก็จะปริ้นสลิปออกมาให้ครับ เครื่องปริ้นเป็นแบบตัดอัตโนมัตินะครับ จอทัชสกรีนสิบนิ้ว รับเหรียญรับแบงค์ ผมจะทดสอบเติมเงินนะครับ เติมเงินมือถือ รอสักพักนะครับ เพราะว่ามันต้องซิงข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต อาจจะช้านิดนึง เลือกเครือข่ายมือถือครับ เลือกราคา ใส่เบอร์ครับ กดยืนยัน โปรแกรมก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆ เบอร์โทร เครือข่าย ค่าบริการ ค่าบริการตรงนี้เราสามารถบวกเพิ่มได้นะครับ ตั้งได้ ผมจะลองใส่แบงค์ยี่สิบเข้าไปนะครับ อันนี้เติมสิบบาท บวกค่าบริการสองบาท นี่ครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าทำรายการสำเร็จ เราจะเลือกซื้อคูปองต่อหรือว่าเอาโค้ดเงินทอนก็ได้ครับ นี่ครับตัวตู้ เงินที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้จะตกลงมาตรงนี้ครับ จะเป็นช่องเก็บเงินมีที่ล็อกให้สองที่ครับ ตกลงมาในถุงผ้าเราแถมถุงผ้าให้สองใบนะครับ เอาไว้เปลี่ยน เวลาเราเก็บเงินก็ถอดถุงผ้าออกมาครับ ถอดถุงผ้าแล้วก็จะมีที่รูดปิดปิดปากถุงครับ ก็เปลี่ยนถุงใหม่เข้าไปสะดวกครับ